เอา กับข่อยกันซ่อนลูกเล่ากับประเดี๋ยวซ่อนเล่าดอก
เอา เอา
แรงมากขอบคุณครับผม
อ้าว
แรงมากเลย
แปลว่ายัง
รอกินผัดไทยอยู่ อยู่อำเภอทุงศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง ข่อยมาหวานมือเสาร์นี่จังโมงปะ
หกเจ็ดเกือบเจ็ดโมง
เจ็ดโมงมาถึงเกือบเจ็ดโมงแล้วก็ตอนนี้ตื่นมาประมาณเที่ยง แล้วมารอ ซีแกมมารออะไรยังมาไม่ถึงเลย ปาดไก่คักจากสาแก้วมานี่หาชั่วโมงแหม่หกชั่วโมงแหม่ แล้วกลับกรุงเทพอีกเจ็ดชั่วโมงแล้วนี่ฉันตั้งฉันตั้งจีแล้วฉันตั้งจากนี้ไปรังสิตไอฟิวเจอร์รังสิตเจ็ดชั่วโมง
ไกลกว่า
ผมไปนอนเลย นอนเนี่ยมันลอยตื่น
บอกกันเลยว่าให้มันไม่กินข้าวก่อนเขาบอกกินจะหิวกับเออนั่นแหละ
หลับบ่หลับ วันเนี่ยมันบ่ตื่นแล้วเนี่ยประมาณสองทุ่มมันจะตื่น
ไป
อากาศเปลี่ยนแปลงเป็นบัตรวันนี้นะครับผมต้องขออภัยในความหมื่นด้วยแล้วก็ อาจจะแบบว่ามีไข้นิดหน่อย
ไม่หรือร้านยาไม่หรอลดน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยไปเลยไหมแบบ
จะได้กินอยู่จะได้นอนอีกรอบนึง
อ่านผ้าร้านมันออกมาอยู่ดอก ผ้า
บอยู่ แล้วตื่นมาแต่งหน้ามาช่วง ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยสองทุ่มก็ได้
สองทุ่มก็ได้
อยู่อำเภอทุ่งศรีอุดมพี่น้องเขาหยิบผัดไทยนี่
ผัดไทยนะยั่วมาก
ชีวิตศิลปินศิลปินไร้บ้านอยู่ศิลปินเลี้ยงหมู มุกเคยไปได้กลับบ้านกลับซองได้พี่น้องมุกเขาก็แต่แต่แต่เดินทางหาอยู่หากินจังซี่ละพี่น้อง ลูกกระจอยทุกคนไหม ผู้ใครนี่แหละบ่ได้เข้าบ้านทักเทีย ขันบ้าน แต่หลายย่ามมีงานจะถามหางานบ่มีย่ามมีจะขี่ข้าน ไม่ได้เข้าบ้านเลย ถ้าเดือนนี้สามสิบห้างาน ออกคอนเสิร์ตรวมโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์สองในค่ายเราสามสิบห้างาน ก็ได้ขอโอกาสไงเอา สามสิบห้างาน สามสิบห้างานพี่น้อง คูณสิ
คุณอะไรอ่ะ คุณค่าตัว
คูณค่าตัวสิศิลปินเท่าไหร่ เอาดูสิศิลปินเดือนนี้ โปรเจกต์หนึ่งสิ ป๊าดจะยืดเดี๋ยวนะ สมมติถ้าเราไปถ้ามีคนบางบางบางคนไม่ได้ไปงาน
อ่า
งานสองงานสามแต่ว่า
ถ้าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ตีเฉลี่ยไว้ สามสิบห้า อันนี้ไม่รวมทิปนะเลย ป๊า
ไม่รวมอะไร
ด เราให้ไปเปียเด็กรายวันตีสู เรามือเราเพ่งอะไรรายวันตี
อุ้ยเพลงละ ตกเพลงละสักบาท
หลายหลายรอยอยู่
<laughs> ต่อมือ
อยู่อำเภอทุ่งศรีอุดม ก็เมื่อคืนนี่แสดงอยู่อันอำเภอโคกสูงมองงานนะถือว่าเมื่อคืนถือว่าคนเยอะอยู่นะสำหรับสำหรับเรามองว่าคนก็เยอะอยู่เพราะมันกว้างมาก มันกว้างจุเป็นหมื่นคนนะแต่ว่าก็เต็มอยู่เต็มไปในในเก้าอี้ก็เต็มอยู่ บวกกับเราเพิ่งมาได้แหละเราวันวันที่เรามาเล่นฟรีได้ครับวันที่เรามาเล่นอัน
เชิญทางนี้เลยก็ได้ค่ะฝั่งนี้
วันที่เรามาเล่นอ่ะคนก็เยอะเหมือนกันเพราะเป็นงานฟรีเนาะ
กล้องไหนครับ
มานั่งกินข้าวพอกันเซเนาะ
<laughs> มือแรกไปบ่นี่
ไปแล้วเนาะครับ
ไปได้ไอเด้อ
ครับ
โอ้ย เอฟ ซี ลูกสาวจ้ะค่ะ
แมนบอมือหนึ่งมาเบิดค่ายเด้
บางลูกบ่ค่ะบางลูกข้างหลังค่ะ
ใส่ลูกจะใส่
อ่ะ
<laughs>
ลูกแค่พูดอะไรอยู่
อ๋อบอมัน
ไทยหรือก็ได้ไปบักหลาเนาะ
จังหวะ
น้องอะไรนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับนะลูก
ชื่อน้องอะไรลูก
คิวซาม
อ่าไปเต้นอาหารเด้อมาแรงเด้อ
แม่ครัวผัดอาหารเสร็จแล้วถ่ายได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
บัตรเท่าไหร่ละคือมันนี่
หนึ่งสองสาม
แม่มือแรกไปเด้อแม่เด้อ
จ้าไปค่ะไปค่ะ
แต่ว่าตอนนี้แม่ไปผัดเขากันเด้อ
อร่อยมากค่ะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
หืม ยุโรป
ร้านดังไหมนี่
เออยุโรปเขาขออันนี้มา ประเทศอังประเทศอังกฤษลืมโบด
รวมมีหลี ม
ป้ามีหอดหีมูอันอันเดียวบ่
พฤหัส
ผัดไทยพี่น้องป้าอลังการงานสร้างมาก บอส ที่ว่าคิวไอโตเกียวมิวสิกอังกฤษแหมอัน ที่บอสถามไปแต่แหมที่ว่ามันเป็นหางของยุโรปแหมจะได้ไปบอส คุณถามไม่อีกแล้ว
ไปแน่ อังกฤษเหรออังกฤษ
หมายถึงว่ามัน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 ไม่ได้ต่อกันเขาไปคอนเสิร์ตยุโรปเมื่อไหร่ก่อนนะ
ที่เครื่องปรุงอะ
อ่าประมาณนี้
นี่นะที่น่ากินมาก
อันอันนั้นเขาเขาเขาเพิ่มอยู่เลยบ้า อ๋อเขาเขาเอาเขาจะเอาเสาสุกเสาเลยบ้า นี่เหนือ อังกฤษอ่ะเขาอยากได้สองคิวหรือกี่คิววะ เขาอยากได้กลุ่มบอก
อยู่ เจ็บ
อังกฤษน่ะ อืม แล้วเดือนหน้ามันเป็นแต่เดือนหน้าเป็นแต่ ไอเดือนถัดไปมันเป็นแต่ไปได้บอกกับเราขายคนได้ว่าเดือนถัดไป
ตานั่งมาค่ะ
เอาน้ำตาลไหมครับ
อังกฤษอย่าไปอย่าไปอยู่เพราะ
อยากไปอังกฤษ
ไปถ่ายรูปอยู่หน้าหอนาฬิกา
ตอนนี้การขอนแก่นก็มีนะ
อังกฤษพี่น้อง ไปตอนนี้จะไป ฟินแลนด์ อย่างวะ
เดี๋ยวหอยทอดเดี๋ยวจะ
ฟินแลนด์
สวิต
สเวีย
อืม
ฟินแลนด์
เยอรมัน
เยอรมัน
กับ
ฮอลแลนด์บอก
กับขอบขอบอะที่ที่เป็นสองประเทศอะ
เบลเยียมบอก
อะไรประมาณนั้น
ขอพิซซ่าเดี๋ยวพี่น้อง
อันนี้คือชัวร์แล้วค่ะแต่ว่า
ช่วยแล้วแต่ว่า รอต่างๆ พอได้วัน ภาพไทยที่เพิ่งเคยเห็นสูตรนี้
ใส่หมูทอดด้วย
ใส่หมูใส่หมูทอดด้วย ที่ชูที่บน อยากไปอังกฤษอยู่เด้อเดี๋ยวแต่ว่ามันมันมันคิวเต็มแล้วแหมเดือนมีนา เราไปเท่าไหร่นะยี่
กับสิบแปดเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบ สิบสี่สิบถึงสิบแปด
สิบสี่ถึงสิบแปดใช่ไหมยุโรป อากาศมัน เดี๋ยวว่าคนแบบนี้มันหลายๆเกินเอาหน้าที่ มีแต่วิญญาณ
อิ่มมาละบัว <coughs> เว้ย เอาหญิงนะที่ผัดไทยอร่อยมั้ย
สั่งอีแม่
แม่กินคนละเทิงบ่เฮา
ผัดไทยเร็ว
เอาคุณเด่นนะ อยากกินบนแผง
บ่ ไม่อยากกิน
โอ้ยคนเห็นหลายๆคนเลยวันนี้ หล่อขึ้นหล่อขึ้นมากสวัสดีมีความสุขนะคะเมื่อนี้ค่าเฟนฟินและค่าเฟนสาขาอุดร เยี่ยมต่างเข้ามาแล้วคนหลายแห้งขนาดพี่ช่วยด้วยคนเดียวพนะ คุณโกกีบยูไปเที่ยวต่างประเทศ
พักร้อนสิ
คุณโกไปอันเอียงก่อนเชียงไฮ้บอก นี่ไปเอียงไปเมืองจีน ไปหาเงินมาตกแต่งร้านคาเฟ่เพิ่ม ไปเที่ยวไปหาเงิน คุณโกกิไปจีน น้ำตาลวันนี้ก็ให้ไปเฝ้าร้านหาไปเฝ้าร้านไปซอยเขา
ไปครับผม
ใครก็อยู่ซื้อนางประตูไปเลย สอนให้ใช้ชีวิตเพราะว่า ตั้งแต่มาอยู่กับพี่เนี่ยก็เป็นคุณหญิงคุณนายตลอด มีคนรับส่งวันนี้เขาเรียกว่า นั่งรถตู้ไปเลยนั่งรถตู้ไปเลยแล้วก็ไปดูร้านช่วยพี่ เพราะว่ามันไม่มีคนเจ้าของไม่มีแต่พนักงานอยู่ฐานบอ ร้านเราก็คือร้านเราอยู่ยาวข้ามเราต้องมีคนของเราไปดูด้วย โอเคบอยูนะ เดี๋ยวให้น้ำตาลไป ไปดู ความเรียบร้อยแล้วก็มาสับซอ น้ำปลา
น้ำปลา
บอก ที่พอดีอยู่ ไปซื้อมาก่อน
เอา
แต่จะแซ่บด้วย
เอา
บ่เป็น เอาอย่างอีก
เอามา เอานั่นครับเอานั่น
เอาอันนั่นอันอันอันนี้ครับ
ข้าวหมูทอดไหมแล้วก็อ่ะ
อร่อยนะ
สร้างยังเวียน สร้างอันนี้ ยัง
สั่งเลย กินช่วยเอา
คาเฟ่ก็รันต่อไปตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดผมกับเปิดวงกล้องตลอดเวลาพี่น้องก็คือดูกล้องวงจรเรา
สร้างยังเวียน
คนเข้าตลอดเลย วันนี้วันเสาร์ ยอดพุ่งมาก
กะเพรา ไม่กินหรอ
อืม ให้ดู ลูกค้าลูกค้าก็มาเรื่อยๆ ชั้นหนึ่งเต็มก็ไปชั้นสอง
บ่ครับบ่เอาครับ
อันนี้คาเฟ่ที่อุดร
เรื่องกู
ลูกค้ามาตามมาตามมาตามรีวิวเนี่ยมาตามอันนี้เนี่ยอร่อยอยู่ไทยอร่อยอยู่
แต่นั่นแมงกิน
ผัดใส่แคบหมูก็แบบ <coughs> เลิศนี่เดียว
กบกับกบกับเนาะ พี่ยาเตี้ย
กินเหรอ
อืม
ที่เวียนเหรอ
หืม กินรอด น่าเตียอยากได้เมียพี่น้องเอ้ยผู้สาวไปสร้างร่วมนักกับรถ อืม เขาบอกว่า คอมเมนเทอร์รถได้สิบโลเนี่ย ใช้คอมพิวเตอร์มานะ เฝ้ารถดำน้ำก็สั่น อืมจะมาขอหลายเนาะ งานเมื่อคืนเลิศมาก รีวิวงานเมื่อคืนเนี่ยพี่น้อง ขออยากฟังสะท้อนหนาเวทีกับหน้าจอได้สุดเอาบอกมากันนะพี่น้องเป็นไงเนี่ย
อืม
ฟังก่อนก่อนพี่เบา
เสียงสะท้อน
<coughs> เป็นบัตร ลายเต้นเมื่อคืนสวยมาก
เอากะเพราหมูสับ
พรุ่งนี้ที่นวนครเด้อ ถ้าคิวอังกฤษไม่ได้เพิ่มเติมก็ก็บอกเพื่อนในกลุ่มว่าไม่ได้แล้วก็รับงานที่ไทยเลย โบท รับงานไทยเลยไม่ต้องเสียเวลา
ฝาก ฝากอัปเดตผม
คอยมักนักดนตรีวงนี้บอสมาดนตรีเลิศ
ชอบเพราะอะไรคะ เขาเลิศบอกเธอ
แต่เมื่อคืน <coughs> เมื่อคืนน่ะคือ แม่แม่เยอะ วัยรุ่นจะไม่เน้นเมื่อคืนจะมี เอฟ ซี แบบจริงๆเลยเมื่อคืนน่ะที่นั่งดูอ่ะ จะมีงานในตัวกรุงเทพอยู่ไหมบอสบิ๊กพรุ่งนี้ไงสมณครอ่ะปทุมอ่ะ
ซื้องานอย่างเดิม คล้ายๆงานวัดนี่บอก
นวนครเอ็กโปไหมบ่ อืม
เขียนเลย
เป็น snack ค่ะเป็นแบบ
อืม